สวัสดีผม สวัสดีครับ ผมบ่าวดอนขออนุญาตไลฟ์สดทางยูทูบครับพี่น้องครับ บ่าวดอนรายงานตัวครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ 22 เนาะนะครับ เดือนเมษายนนะครับ 2567 เนาะนะครับ ปีพุทธศักราชนะครับ 2567 นะครับเนาะ หรือว่า 2024 นะครับพี่น้องเนาะ ทักทายมื้อนี้ครับ ช่วงเวลาเที่ยงๆ พี่น้องครับ เกือบบ่ายแล้วเนาะ ประมาณเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 12 นาฬิกา 56 57 นาทีแล้วนะครับ โดยประมาณครับ ผมบ่าวดอนนะครับ มาไลฟ์สดลองเบิ่งทักทายพี่น้องนะครับ ไลฟ์สดทางช่องยูทูบนะครับ เป็นช่องที่ผมสร้างขึ้น แล้วก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สด แล้วก็บ่เคยมีโอกาสได้ไลฟ์สดทางช่องยูทูบเลยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาทักทายแล้วก็สวัสดี เป็นจั่งใดพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงแล้วกันไปน้อนะ ผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้องล่วงหน้าก่อนนะครับ หากคำพูดคำจาผมอาจสิบ่สุภาพ หรือว่าบางคำพูดอาจสิบ่ควรนะ ต้องขอโทษขออภัยในการไลฟ์สด ลองทดสอบไลฟ์สดดูพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านคำอุดมเนาะ บ้านคำอุดมนะครับ เป็นบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่นะครับ ผมเป็นคนอุบลราชธานีครับผม เป็นคนอยู่อุบลนะครับ แต่ว่าไปเกิด ไปคลอดลูก เป็นเด็กน้อยมาเนี่ย ตั้งแต่เด็กน้อยคือว่าอยู่อำเภอเดชอุดมนะครับ ไปโรงพยาบาลเดชเนาะ ไปคลอดนะครับเนาะ และนามสกุลผมนี่เป็นนามสกุลของพ่อใหญ่นะครับ พี่น้องครับ ก็สิเว้าเรื่องประวัติให้ฟังว่าที่จริงแล้วนามสกุลผมนี่เป็นนามสกุลของทางคุณพ่อคือว่า กฤษพล อินทองนะครับ เป็นคือว่าอินทองนะ บัดนี้ทางน้องสาวนี่ก็ชื่อกฤษตน อินทองนะ แต่ว่าเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นณัฐธิชา เพิ่นว่าอินทองนะ เปลี่ยนออก เพิ่นว่ามัน พ่อตั้งให้มันอาจสิบ่มักบ่ม่วน ก็เลยเปลี่ยนเป็นณัฐธิชา อินทองนะครับเนาะ ส่วนคุณแม่ผมนี่ก็ได้นามสกุลของพ่อ พ่อใหญ่กินพาณิชย์นะครับ แต่ว่าพอมาจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับ ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นนางหนูแดง บัวใหญ่นะครับ เพราะว่าทางคุณพ่อผมชื่อนายเผ่า บัวใหญ่นะครับ มื้อนี้ผมมาลองลงเป็นการประกาศขายดินเบิ่งพี่น้องเนาะ ดิน เป็นดินอยู่ที่ศรีเมืองใหม่นะครับ อยู่ที่ศรีเมืองใหม่ก็ 14 ไร่กว่าๆ เกือบ 15 ไร่นะครับ เพิ่นมีการวัดตั้งแต่เริ่มการปลูกยางนะครับ แล้วก็ไปถางยางมานะครับเนาะ ก็ปลูกพรวนดินเอา แล้วก็ไปเฮ็ดกระต๊อบ ไปเฮ็ดบ้านอยู่ในสวนยางนั่นนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2-3 ปีนะ 2-3 ปี 4 ปี ก็มาประสบอุบัติเหตุนะครับ ทางคุณพ่อน้าพ่อเลี้ยงพ่อเผ่าเนี่ย ลาวตกเปลนะครับ เปลเหมือนเปลผมนอนนี่นะ อูขาดนะครับ อูขาด เชือกขาด หรือว่าเชือกหลุดนี่นะ ทำให้เพิ่นได้เป็นอัมพาตนะครับ เส้นเลือดทับถึกเส้นอิหยังเขาว่า คุณหมอเขาว่า ก็เลยได้เป็น ได้นอนเสื่อปูเสื่อ ก็นอนเท่าซุมื้อนี้นะครับเนาะ ก็เป็นการเสียใจของลูกผู้ชายที่ว่าผมก็ถือว่าเป็นพ่อผู้หนึ่งนะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการมาเป็นพ่อลูกกันนะครับ อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ พี่น้องเนาะ ก็มีความสงสาร มีความเมตตาต่อบุพการีอยู่แล้ว แล้วว่าพ่อก็อาจจะเป็นพ่อแท้ๆ ผมก็ฮักและเคารพลาวนะ ทั้งพ่อทั้งแม่ แต่ว่าชาตินี้ได้เกิดมาแล้วนะครับ ผมก็บ่ได้ว่าสิอยากสิให้เป็น บางเทื่อบางอารมณ์นะ บางวิบากกรรมนะ เราอยู่ด้วยกันแล้ว เรามาเกิดร่วมกัน ก็ทำดีเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่อยากสิให้คิดหน้าคิดหลัง คือว่าเกิดมาเฮาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้คนที่อยู่บ้าน คนที่อยู่เฮือนนะ คือว่าเป็นพระในบ้านในเฮือนนะ เป็นคนที่ให้ ที่ดีที่ชั่วก็เป็นคนที่ให้โอกาส แล้วก็ช่วยเหลือเฮานะ เวลาเฮาเป็นเด็กน้อยขึ้นมาจนใหญ่นะ เฮาก็ได้เพิ่นเป็นคนอุ้มขี้ล้างดากนะ ที่ของพ่อพ่อน้ำมันก็คือว่าเป็นผู้ที่ยกไว้เหนือหัวนะครับ พี่น้องเนาะ ก็ควรให้คิดและก็พิจารณา บ่ว่าแต่ผม บ่ว่าจะเป็นไผนะ ก็ขอให้คิดพิจารณาเอา แต่ว่าบางบทบาทของวิบากกรรมคนเฮาบ่คือกัน บางเฮาเกิดมาในฐานะที่ดี บางคนเฮาเกิดมาในฐานะที่พ่อแม่มีอยู่มีกิน หลากหลายบทบาทที่คนเฮาได้เจอนะ เวรกรรมของเฮาก็อยู่กันด้วยเวรกรรม ถ้าเฮาเบิดเวรเบิดกรรมแล้วก็คือว่าเบิดเวลาของกรรมแล้วเด้อ ก็ได้จากกันไปนะในโลกนะครับ ก็ล่าสุดนี้ก็ความเสียใจ ความเสียดาย เขาเอิ้นว่าแม่พิมพ์ของศาสนานะครับ พระอาจารย์เฮาก็ได้มรณภาพนะ โดยการเป็นประสบอุบัติเหตุนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนอก หมู่บ้านต่างหมู่บ้านนะ ที่ได้ไปมีกิจนิมนต์ไปตอนเช้านะครับ ก็เลยมีการทำพิธีแล้วก็ ส่งท่านขึ้นสู่สวรรค์นะครับ เป็นพระอาจารย์ที่ในสายธรรม ในสายของวัดป่านะครับ ขอแสดงความเสียใจนะนำ แต่ผมก็ได้ไปซอยงานซอยหยัง ซอยขนโต๊ะขนเตียงนะ แล้วก็ตักบาตรนะครับ แล้วก็ไปทำวัตรเย็นนำนะพี่น้องเนาะ ไลฟ์สดมื้อนี้นะครับ เป็นการเข้ามาทักทายแล้วก็ลองทดสอบไลฟ์สดเบิ่ง ตอนนี้อาจสิบ่เห็นผู้ที่เข้ามานะครับ หรือว่าอาจสิบ่ได้พ้อผมในการไลฟ์สด แต่ว่าสามารถที่เบิ่งย้อนหลังได้นะพี่น้องเนาะนะ เพราะว่าเป็นการเทสไลฟ์สดเป็นครั้งแรกของบ่าวดอนนะครับ ผมเปิดช่อง YouTube มาเนี่ยประมาณปีกว่าๆ 2 ปีนะครับ ก็มีการติดตามแล้วก็มีการตัดต่อคลิปเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางบุญบาป หรือว่าเวรกรรม หรือว่าเป็นของนิทานก้อม หรือว่าเป็นของนิทาน เป็นของกฎแห่งกรรมนะ หรือว่าจะเป็นของนรกสวรรค์นะ หรือว่าเป็นของวิบากกรรม หรือว่าเป็นของเรื่องจริงเอามาเล่าให้ฟังนะ ก็มีนะครับ ก็เป็นการตัดต่อมา ดัดแปลงก็มาเป็นทำมาตัดต่อแล้วก็มาลงให้พี่น้องฟัง พี่น้องเบิ่งนำกันในช่องของบ่าวดอนลงคลิปนะครับ หรือว่าผมอาจจะไปพ้อเหตุการณ์ต่างๆ ผมก็ถ่ายเป็นคลิปไว้แล้วก็มาลงให้พี่น้องฟังนะ ก็เป็นเรื่องปกติของบ่าวดอนลงคลิปนะครับ หรือว่าไปตลาดตะลี หรือว่าไปเลาะไสก็ไลฟ์สดไปแล้วก็อาจสิตัดต่อมาแล้วก็มาลงเป็นช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สองช่องทางที่ผมจะทำไว้นะ คือว่าเป็นของ YouTube นะ หนึ่งช่อง แล้วก็เพจหนึ่งช่อง แล้วก็เป็นของบ่าวดอน นายดอน รอคนใจสักคนนะครับ เป็นของบ่าวดอนกับนายดอนเนี่ยนำกันนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการเปิดหาช่อง แล้วก็เปิดหาการสร้างรายได้นะครับ เปิดหาการมองเห็นนะครับ ก็พยายามที่จะลงคลิปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ เพื่อจะให้เป็นการมีจุดในการเข้ามาชมนะครับ แล้วก็ตอนนี้หัวข้อต่างๆ ผมตั้งเป็นบ่าวดอนลงคลิปไว้นะครับ ในช่อง YouTube นะ ก็เลยเป็นการอาจสิมีการเปลี่ยนหัวข้อไปแน่นะครับ ก็ว่าอาจจะไป ล่าสุดที่ผมไปร่วมงานอยู่ที่วัดบ้านนะครับ เป็นงานศพของคุณแม่กองพันนะ กองพันของบ้านใกล้ๆ กันนะ หมู่เก่านำกันนะพี่น้องเนาะ ก็คุณแม่กองพันกาละเลกนะ เพิ่นได้เสียชีวิตลงตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ ที่ผ่านมานะ แล้วก็เป็นการเสียชีวิตแบบกะทันหันนะครับ โรคประจำตัวหรือว่าโรคหลายอย่างที่ว่าเราเป็นในตัวเรานะ ก็เขาเรียกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านนะครับ ที่ได้เสียคนที่รักไป หรือว่าได้จากโลกนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปสู่ภพที่ดีนะ ก็ผู้อยู่ก็ดิ้นรนต่อไป ก็สิว่าก็สิดิ้นรนต่อไปนะ สิว่าผิดไปบ่หั้นเนาะ ผู้ไปก็ขอให้ไปสู่ภพที่ดีนะครับ บ่ว่าสิเป็นฆราวาสนะ บ่ว่าสิเป็นพระนะ หรือว่าพระสงฆ์ หรือว่าจะเป็นโยมอะไรต่างๆ ก็คือกันนะ สิ่งที่ตามไปในโลก ในภพไป หรือว่าภพต่อๆ ไปอีก ก็คือบุญกุศลที่เราทำไว้ บุญความดีที่เราทำไว้นะ ที่ได้ส่งผลเฮาในเมื่อเฮาจากโลกนี้ไปนะ สิ่งที่เฮาทำได้ที่สุดหรือว่าพยายามข่มจิตข่มใจนะ ข่มจิตข่มใจทำ แล้วก็คือว่าอดทนในสิ่งที่พบเจอ ที่เฮาพบเจอนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะ การปะทะ หรือว่าการใช้ปากเสียง หรือว่าการใช้อารมณ์โมโหนะ ก็คือหลีกเลี่ยง เดินหนีออกห่างนะ หรือว่าเดินจั่งซี้ คันสิมีปัญหาก็พยายามหลีกเลี่ยง ก็เป็นการบังคับจิตใจเจ้าของนั่นล่ะนะ ผมเว้าได้ 10 กว่านาทีแล้วพี่น้องนะ ก็เป็นการเทสไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมเองนะ อยู่ที่บ้านผมเองนะครับ ก็นอนเปลอยู่นะ เป็นการไลฟ์สดลองๆ เบิ่งนะครับ ว่าจั่งใด บ่ได้เปิดเพลง บ่ได้ใส่หยังดอกพี่น้อง เป็นการไลฟ์สดแบบสดๆ เลยนะ ตอนนี้ผมนอนอยู่เปล อยู่ในสวนยางนะพี่น้องนะ สวนยาง กล้องนี่กลับได้บ่นี่ กล้องกลับได้พี่น้อง กล้องกลับได้นะ กลับได้นะ ไลฟ์สดพี่น้อง ไลฟ์สดนะ ถ้าพูดถึงว่าผมสิลองเอาอันเพลงเข้า ก็คือสิได้อยู่มั้งเนาะ นะครับ ก็คือสิได้อยู่นะ อันนี้ผมก็แบบได้แน่นะ สิลองใส่เบิ่ง เทสเบิ่ง จั่งใด อันนี้คืออีหยัง อ๋อ ปรับสี ปรับความใส ความอิหยัง โอ้ จั่งซี้เอง แล้วก็กลับคืนกล้อง อ๋อ จั่งซี้นะ พอได้เบิ่ง พอได้แยง ตอนนี้ความร้อน อุณหภูมิความร้อนสูงเกิน ระบบปิด ระบบจะปิดฮอตสปอต ระบบจะปิด หรือว่า และฟังก์ชันนี้จะหยุดใช้งานไปสักพัก เมื่ออุณหภูมิความร้อนกลับสู่ปกติ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ เวลาผมไปไลฟ์สดต่างๆ หรือว่าผมไปถ่ายคลิป โทรศัพท์ร้อนนะครับ มันก็สิดับเครื่องไปเลยนะครับ เป็นการโหมดเครื่องบินไปเลยนะ แล้วก็ถ่าให้มันประมาณนาทีหนึ่ง หรือว่าประมาณสัก นาทีนะครับ มันกลับขึ้นมาคือเก่านะครับ กับเป็นการถ่ายได้ทีละ 2 นาทีหรือ 3 นาที แล้วก็ฮ้อนแล้วก็ดับไป แล้วก็ดับ ฮ้อนแล้วก็ดับ ฮ้อนแล้วก็ดับ ซี้นะครับ เป็นการจนว่าเฮาสิปล่อยให้มันปิดเครื่องถิ่มนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น แล้วก็มาเปิดไลฟ์สดใหม่ หรือว่าเปิดให้มันเป็นการ แล้วก็ปิดหน้าต่างออกให้เบิดพี่น้อง เพราะว่ามันสิไม่ได้ทำงานเยอะเกินไปนะ บางครั้งนี่ผมเปิด เรียกว่าโหลดคลิปในการตัดต่อไว้เนาะ ผมก็เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันจะร้อนนะ ถ้าเราเปิดแบบว่าหน้าต่างไว้เยอะนะ ถ้าไม่ปัดทิ้ง มันก็จะช้า แล้วมันก็ทำให้เครื่องมันร้อนเยอะเกินไป เพราะว่ามันใช้งานเยอะเกินไป โทรศัพท์ไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดของ Oppo A12 นะครับ เป็นการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ รุ่นนี้นะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดแต่ก็คุ้มค่านะครับเนาะ เราสามารถที่จะโหลดกล้อง เขาเรียกว่า Oppo 15 มาใช้ได้นะครับ แล้วก็การมองเห็นของกล้องเนี่ยชัดเจนถึงระดับของ เขาเรียกว่าใช้แต่แอปกล้องของ Oppo 15 นะ ก็ถือว่าความชัดเจนแล้วก็ความนี้ก็ 70-80% นะ ของกล้องจริงๆ ของมันเลยนะ อันนี้ผมกล้องธรรมดาพี่น้องครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมลบของแอปกล้อง เขาเรียกว่าแอปกล้อง ขออภัย ขออภัย บ่แม่น เขาเรียกว่า iPhone ผิด โอ้ยเนาะ iPhone 10 งานอะไรที่ต้องการให้มันชัดเจน แต่ถ้ากล้องธรรมดาเรามันจะไม่ชัดเจน โอเคครับพี่น้องครับ สุขีมาสมันเครื่องเก่าครับ ผมบ่าวดอนขออนุญาตจบไลฟ์สดของ YouTube เท่านี้ มื้อนี้เป็นการทักทายแล้วก็ลองไลฟ์สดดูนะครับ อันนี้กล้องตั้งตรงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดในการรับชม แต่ว่ากล้องเป็นจั่งซี้นี่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในการรับชมนะ แต่ว่าน่าจะเป็นการรับชมแบบ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าผมตั้งกล้องอันนี้ไว้ แสดงว่าเหมือนกับเราตั้งแบบถ่ายรูปนะ ก็เวลาเราไปเปิดอยู่ในช่องทีวีอะไร มันจะดูแค่ครึ่งเดียว มันจะดูแค่เหมือนกล้อง เหมือนอยู่ในโทรศัพท์ เหมือนตรงกลางอะนะ แต่ถ้าเราเอียงอยู่อย่างนี้เนี่ย มันเหมือนจะว่าเป็นกล้องแบบว่าให้ดูแบบเต็มหน้าจอในทีวีอะนะ โอเค ทดสอบไลฟ์สดมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มารับฟังไลฟ์สดลองดูนะครับ แต่ว่าผมดูจากกล้องตอนนี้คือไม่มีการรับชมใดๆ เลยนะ คนชมไม่มี คนกดไลค์ไม่มีนะครับเนาะ ฝากถึงคนที่ต้องการที่จะซื้อที่ดินนะครับ เป็นที่ดินสวนยางนะครับ สวนยางในไร่ละ 120,000 บาทนะครับ เป็นไร่ที่ถือว่างามคือกันพี่น้องนะ ต้นก็ประมาณต้นเสานี่พี่น้อง ต้นยางนะ ต้นยางนี่ประมาณต้นเสานี่ เอาขี้ๆ ได้ประมาณต้นเสานี่นะครับ เพราะว่าอายุการใช้ การดูแล แล้วก็อายุการงานของยางนี่เพิ่งเปิดได้ 2 ปีนะครับ แต่ว่าก็กรีดแหน่บ่กรีดแหน่ แล้วก็มีช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยคือว่าปีที่ผ่านมา ตอนปี 55 เอ้ย ไม่ใช่ ปี 56 ปี 55 56 เนาะ ก็ถือว่ามีคนกรีดเนาะ อันนี้ก็ปี 57 แล้วนะ ก็เป็นเดือนเมษาเนาะ ตอนนี้เนาะ ก็ปี 57 นะ ถือว่าปลูกมาแล้วก็มีการกรีดมา 2 ปีนะพี่น้องเนาะ ต้นยางก็เห็นคือในคลิปผมตัดต่อไว้นะพี่น้องนะ ก็ถือว่างาม แล้วก็หน้ายางนี่คือจะบ่เป็น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหมครับ อันนี้หน้ายางมันเสียแล้ว แต่ว่าการบำรุงรักษาไม่ได้ทาหน้ายางเท่าไหร่นะ หรือว่ากินแกนเนาะ นี่กินแกนนะพี่น้องครับ นี่กินแกนหน้ายางเป็นแบบว่ากรีดหาเอา อันนี้ก็มีแต่ผู้เฒ่ามันกรีดเอานะพี่น้อง กรีดเอานะครับ เป็นการ คือว่าตั้งแต่ผมปลูกมาสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ นี่สิเล่าให้ฟัง ในสมัยก่อนนี่มันเป็นดินว่างเปล่า แล้วก็ปลูก เป็นการปลูกนา ดำนาเอานะครับ ฝนฟ้ามาน้ำท่วมครับ ก็เลยใส่เป็นว่า ให้ว่าใส่เอาข้าวมาดำนะ ดำยาวไปเลย บัดนี้พอช่วงปีนั้นก็เลยเฮ็ดเป็น เอิ้นว่าอยากปลูกต้นยางนะ บัดนี้ยางที่ว่ายางพี่น้องเพิ่นมันตายมันเหลืองนะครับ บ่มีคนปลูกนะ บ่มีโอกาสที่ได้ปลูก ผมก็เลยมีความคิดกับแม่ว่า เอายางมาปลูกซะ เพราะว่าเสาเอนะ พี่น้องเพิ่นบ่ปลูกนะ เพราะว่าเพิ่นมีปัญหากัน ก็เลยได้ปลูกยางของเสาเอนี่ คือว่าต้นนั้นเบี้ย บ่มั่นใจว่าเบี้ยละจักบาท 15 บาทนะครับ 15 บาทหรือเปล่านะ 15 บาท เบี้ย 15 บาทแล้วก็หลายหลายบาทเติบอยู่นะ ก็เลยเป็นการให้เงินสองเทื่อนะพี่น้องนะ ปลูกตะกี้ปลูกอยู่ฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ ฝั่งนี้ไปก่อน ตัวนี้ยางฝั่งนี้เป็นยางมาจากภาคใต้โดยตรงเลยนะครับนี่ ยางตัวนี้ ฝั่งนั้นเป็นยางของพ่อใหญ่เภานะครับ พ่อใหญ่เภาปลูกไว้ ปลูกไว้คือว่าจั่งใดก็เพิ่นตอนขายนะครับ ตอนขาย แต่เพิ่นไปเรียนตอนมาจากศรีสะเกษนะครับ จากพี่น้องเพิ่น